เปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งกับ YLG เปิดง่าย เทรดออนไลน์ 24 ชั่วโมง อยู่ที่ไหนก็เทรดได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว เอกสารที่ใช้ประกอบการเปิดบัญชีมีดังนี้ กรณีลูกค้าบุคคลธรรมดา เอกสารประกอบการสมัครได้แก่ 1. สำเนาบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง 2. บัญชีเงินฝากย้อนหลัง 3-6 เดือน และหน้าสมุดบัญชีเงินฝาก 3. สำเนาทะเบียนบ้าน 4. ใบอนุญาตทำงาน หากท่านเป็นลูกค้าชาวต่างชาติ 5. หนังสือมอบอำนาจ กรณีที่ท่านให้บุคคลอื่นทำธุรกรรมต่างๆแทน กรณีลูกค้านิติบุคคล หรือลูกค้าร้านทอง เอกสารประกอบการสมัครได้แก่ 1. สำเนาบัตรประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจ 2. บัญชีเงินฝากย้อนหลัง 3-6 เดือน และหน้าสมุดบัญชีเงินฝากในนามบริษัท 3. สำเนาทะเบียนบ้านของกรรมการผู้มีอำนาจ 4. เอกสารใบปพ20 และหนังสือรับรองบริษัท และเพิ่มเอกสารภพ01.3 กรณีที่ท่านเป็นลูกค้าร้านทอง 5. หนังสือมอบอำนาจ กรณีที่ท่านให้บุคคลอื่นทำธุรกรรมต่างๆแทน
วิธีการเปิดบัญชี ทำได้สองช่องทาง
ช่องทางที่ 1 ลูกค้าสามารถสมัครด้วยตนเองได้ที่ YLG โดยบริษัทตั้งห่างจากสถานี BTS ช่องนนทรีเพียง 750 เมตร ช่องทางที่ 2 ลูกค้าสามารถติดต่อบริษัทให้ทำการส่งเอกสารการเปิดบัญชีไปยังที่อยู่ของคุณลูกค้า เมื่อบริษัทได้รับเอกสารต่างๆที่ใช้ในการเปิดบัญชีแล้ว บริษัทจะดำเนินการตรวจสอบโดยใช้ระยะเวลา 1 วันทำการ หลังการตรวจสอบ ระบบจะดำเนินการส่ง Username และ Password ผ่านทางอีเมลที่คุณลูกค้าให้ไว้กับบริษัท ลูกค้าสามารถเข้าเทรดทองออนไลน์ได้ที่ www.ylgonline.com โดยล็อกอิน Username และ Password ของตนเอง หรือหากท่านใช้สมาร์ทโฟนของ Apple ก็สามารถเทรดผ่าน iPhone ได้ง่ายๆ โดยโหลดแอปพลิเคชัน YLG Online ใน App Store ได้เลยค่ะ YLG เปิดบัญชีง่าย เทรดออนไลน์ 24 ชั่วโมง